ลิซ่า Blackpink เผยภาพการแสดงที่ Crazy Horse คาดติดใจ ลั่นต้องการคนเพิ่มโทรเรียกได้นะ ปิดฉากไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับการแสดงที่คลับ Crazy Horse คาบาเร่คลับระดับตำนานของปารีสฝรั่งเศส ซึ่งมีการเปิดการแสดงเพียงแค่ 5 รอบในช่วงของวันที่ 28-30 กันยายนที่ผ่านมา และบัตรก็ขายหมดเกลี้ยงในเวลาอันรวดเร็ว เนื่องจากการขึ้นแสดงของลิซ่า Blackpink นั่นเองครับ ซึ่งกว่าที่ลิซ่าจะได้ไปเป็นนักแสดงสาวสวยใน Crazy Horse Paris หรือที่เรียกว่า Crazy Lady ได้ จะต้องผ่านกฎทองคำหรือ Golden Rules ให้ได้ทั้ง 3 ข้อก่อนครับ เป็นกฎที่เขายึดถือปฏิบัติกันมายาวนานกว่า 60 ปีแล้ว นั่นก็คือว่าจะต้องมีความสูงไม่เกิน 172 เซนติเมตรเท่านั้น ขาต้องยาวเรียวสวยและเป็นธรรมชาติ และหน้าอกต้องห่างกัน 21 เซนติเมตร และสะดือต้องอยู่สูงกว่าหัวหน่าว 13 เซนติเมตร ซึ่งลิซ่าผ่านฉลุยทั้ง 3 ข้อเลย ส่วนการแสดงก็จะเป็นการแสดงงานศิลปะชั้นครูเลยครับ ที่เขาได้ผสมผสานความเซ็กซี่ว่าบวิวขี้เล่นเย้ายวนใจ เข้ากับการร้องเล่นเต้นรำที่สวยงามและแข็งแรง ได้ยินแบบนี้แล้วทำให้หลายคนยิ่งรู้สึกว่าอยากจะดูว่าภาพและคลิปของโชว์ลิซ่านั้นจะสวยและเซ็กซี่มากแค่ไหน แต่เรายังไม่มีโอกาสได้เห็นกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าภายในงานเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้นำเอามือถือเข้าไปบันทึกหรือถ่ายภาพออกมาได้ครับ เราได้ยินแต่เพียงการรีวิวจากคนที่ไปดูมาที่เขาบอกเล่าความรู้สึกของตัวเอง อย่างเช่นวูดดี้ที่เขาได้ไปดูมาเขาก็ออกมารีวิวเหมือนกันครับวูดดี้บอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ซอฟต์พาวเวอร์เท่านั้น แต่เป็นถึงซูเปอร์พาวเวอร์ของโลกเลยทีเดียว แล้วก็ยังบอกว่าผู้บริหารของ Crazy Horse เนี่ยบอกว่าลิซ่าทำให้โชว์ของ Crazy Horse นั้นกลับมาแจ้งเกิดได้เลยครับ คือต่อไปใครที่ไปปารีสเนี่ยจะต้องแวะเข้าไปดูโชว์ที่ Crazy Horse เพื่อที่จะไปตามรอยลิซ่านั่นเอง รวมถึงพนักงานของที่ Crazy Horse ก็บอกว่าตั้งแต่ทำงานที่นี่มาเนี่ยยังไม่เคยเห็น Crazy Horse คึกคักขนาดนี้มาก่อน พูดมาขนาดนี้แล้วยิ่งทำให้หลายคนรู้สึกว่าอยากจะดูแล้วนะครับว่าภาพที่ลิซ่าขึ้นโชว์ในครั้งนี้จะสวยและเซ็กซี่มากแค่ไหน ล่าสุดครับลิซ่าได้ออกมาโพสต์รูปการแสดงของเธอ ด้วยตัวของเธอผ่านทาง IG เธอนี่เลยครับ จากภาพในเซตนี้สวยและเซ็กซี่มากแค่ไหน ทุกคนไปตัดสินกันเอาเองนะครับ โดยลิซ่าได้โพสต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นที่แปลออกมาเป็นไทยประมาณว่า มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดยอดเยี่ยมมาก ๆ ที่ได้มาโชว์ที่ Crazy Horse เธอบอกว่าขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะ ที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ และยังบอกอีกว่าโทรมาหาเธอได้เลยนะ ถ้าหากอยากได้คนเพิ่มลิซ่าพูดออกมาแบบนี้แสดงว่าเริ่มติดใจการแสดงที่นี่เข้าให้ซะแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไปมีแฟนคลับจากทั่วโลกเข้าไปกดหัวใจและคอมเมนต์ให้กับเธออย่างมากมายเลยทีเดียวครับ